สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทางลัดทางเลือกค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ ทุกวันอาทิตย์แบบนี้เวลา 14:10 น.ถึง 15 นาฬิกาทาง MetroTV โทรทัศน์มหานคร โทรทัศน์ของคนกรุงเทพค่ะ สวัสดีค่ะพี่รับรู้
สวัสดีครับน้องแพรสวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมพี่รอบรู้และน้องแพรในรายการทางลัดทางเลือกครับ
รายการที่จะแนะนำเส้นทางต่างๆ ในกรุงเทพมหานคร ที่ทำให้คุณผู้ชมไปถึงที่หมายได้เร็วขึ้น และที่สำคัญค่ะยังเป็นหนึ่งตัวช่วยในการลดปัญหาการจราจรติดขัดอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับนอกจากทางลัดและทางเลือกใหม่ๆที่นำมาคุณผู้ชมนั้นได้รู้กันก่อนใครแล้วยังมีข่าวสารการจราจรที่นำมาอัปเดตกันทุกสัปดาห์เลยล่ะครับ
มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชม เป็นข่าวเกี่ยวกับการเตรียมปรับลดค่าโดยสารรถตู้ค่ะ เพราะตอนนี้นะคะเขามีการย้ายจุดให้บริการค่ะ
ครับหลังจากที่รัฐบาลนั้นนะครับสั่งการให้กระทรวงคมนาคมเข้าจัดระเบียบรถตู้โดยสารที่ให้บริการระหว่างจังหวัดและมีจุดจอดอยู่ที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิดินแดงและพหลโยธินย้ายสถานที่จอดไปยังสถานีขนส่ง3แห่งครับได้แก่ จตุจักรสายใต้ใหม่และเอกมัยนั้นขณะนี้กระทรวงคมนาคมให้ความเห็นว่ารถตู้โดยสารที่วิ่งระหว่างจังหวัดระยะทางไม่เกิน300กิโลเมตรควรปรับลดราคาค่าโดยสารให้กับผู้ใช้บริการเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมเนื่องจากอัตราค่าโดยสารเดิมรวมราคาไว้สำหรับการขึ้นทางด่วนแต่เมื่อย้ายรถมาจอดที่สถานีขนส่งหมอชิตก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นทางด่วนซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลของบริษัทขนส่งจำกัดหรือบขส.พบว่าผู้ประกอบการสามารถจะลดราคาให้แก่ผู้ใช้ได้ประมาณ20บาทขณะเดียวกันการจัดระเบียบรถตู้ขณะนี้มีความคืบหน้าถึง 60-70% และคาดว่าภายในวันที่ 25 ตุลาคมนี้จะสามารถย้ายรถตู้โดยสารทั้งหมดไปจอดที่สถานีขนส่งดังกล่าวอย่างสมบูรณ์ทั้งนี้ในการปรับปรุงพื้นที่สถานีขนส่งหมอชิต 2 นั้นได้จัดรูปแบบโดยแยกตามเกาะและใช้สีเป็นสัญลักษณ์กำหนดเกาะเช่นเกาะดินแดงใช้สีแดงเกาะพญาไทใช้สีฟ้าเกาะพหลโยธินใช้สีเขียวและเกาะราชวิถีใช้สีส้มครับโดยจะทดลองระบบการลงใบเวลาของรถตู้ที่เข้ามาใช้บริการภายในสถานีขนส่งผู้โดยสารก่อนจะมีการทดลองนำรถตู้เข้ามาวิ่งจริงในวันที่ 21 ถึง 28 กันยายนนี้ครับ
ก็ขอให้มีการปรับลดค่าโดยสารเร็วๆนะคะคุณผู้ชม เพราะคงมีผู้โดยสารจำนวนไม่น้อยเลยที่ต้องเสียค่าเดินทางเพิ่มเติม เพื่อไปยังจุดจอดให้บริการใหม่ค่ะ และสำหรับข่าวต่อไปค่ะ อาจจะเป็นข่าวร้ายนะคะสำหรับใครที่ชอบเล่นโปเกมอนโกค่ะโดยเฉพาะเล่นบนท้องถนนนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยสายตรวจนะคะเขามีการคุมเข้มเกี่ยวกับการเล่นเกมบนท้องถนนค่ะ
ครับสาวกโปเกมอนต้องระวังกันให้ดีๆนะครับเพราะตอนนี้กองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือบชน.นั้นได้เปิดตัวโครงการโปเกมอน Traffic No Go ภายใต้สโลแกนใช้มือถือบนถนนไม่ปลอดภัยเราจับคุณได้โดยจะบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังกับผู้กระทำผิดที่เล่นเกมโปเกมอนหรือใช้โทรศัพท์มือถือระหว่างขับรถรวมถึงคนเดินเท้าเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงหรืออาชญากรรมจากเกมดังกล่าวครับ ทั้งนี้ครับมีคำสั่งให้ชุดสายตรวจนั้นมือปราบโปเกมอนบนถนนจำนวน 50 นายลงพื้นที่ปฏิบัติงานในวันแรกเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยถนนสายหลักที่ชุดสายตรวจจะทำการลงพื้นที่มีทั้งหมดคือ 10 สายครับได้แก่ถนนพระราม 4 ถนนสาทรวิภาวดีรังสิตพหลโยธินสุขุมวิทพญาไทเพชรบุรีถนนอังรีดูนังและถนนพระราม 1 ครับสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนจะมีความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกเช่นใช้โทรศัพท์ขณะขับรถขับรถประมาทหวาดเสียวมีอัตราโทษปรับ 400 ถึง 1,000 บาทครับ
สำหรับแฟนๆโปเกมอนโกนะคะ ก็ต้องระมัดระวังค่ะเล่นกันอย่างมีสตินะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็มีผลกระทบต่อบุคคลรอบข้างได้ด้วยค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะวันนี้เรามีข่าวสารมาอัปเดตอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจค่ะ เป็นข่าวเกี่ยวกับการเปิดทางด่วนศรีรัชวงแหวนรอบนอกกทมค่ะ
ครับเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนั้นเป็นประธานในพิธีเปิดทางพิเศษสายศรีรัชวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครระยะทาง 16.7 กิโลเมตรบริเวณด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษกำแพงเพชร 2 เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครซึ่งขณะนี้เปิดให้บริการได้แล้วนะครับโดยมีอัตราค่าผ่านทางรถยนต์ 4 ล้ออัตรา 50 บาทรถยนต์ 6-10 ล้ออัตรา 80 บาทรถยนต์มากกว่า 10 ล้ออัตรา 115 บาททั้งนี้ทางพิเศษสายศรีรัชวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครขนาด 6 ช่องจราจรเริ่มต้นที่ถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพหรือถนนกาญจนาภิเษกข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณสะพานพระราม 6 สิ้นสุดที่เขตบางซื่อบริเวณด้านเหนือของสถานีขนส่งหมอชิต 2 ที่บริเวณถนนกำแพงเพชร 2 จะช่วยแก้ปัญหาจราจรในทิศตะวันตกของกรุงเทพรวมถึงช่วยประหยัดเวลาการเดินทางของประชาชนจากฝั่งธนบุรีมาฝั่งกรุงเทพจากเดิมใช้เวลานานกว่า 1 ชั่วโมงเหลือเพียงแค่ 13-20 นาทีเท่านั้นครับ
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกดีๆนะคะคุณผู้ชมสำหรับใครที่อยากจะลดเวลาในการเดินทางค่ะคุณผู้ชม ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ เพราะว่าช่วงหน้ารายการทางลัดทางเลือกของเราจะมีสถานที่เก๋ๆน่าสนใจนะคะ ที่อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยามาฝากคุณผู้ชมค่ะ จะเป็นที่ไหนนั้นแล้วก็น่าสนใจขนาดไหนนั้นนะคะ ติดตามชมในช่วงหน้าค่ะ สำหรับสถานที่ที่น่าสนใจวันนี้ค่ะ เป็นสถานที่ที่ใกล้บริเวณท่าเรือของแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ จะเป็นที่ใดนั้นไปกันเลยค่ะ มาต่อกันเลยค่ะกับท่ามหาราช โครงการท่ามหาราชถูกสร้างขึ้นภายใต้คอนเซปต์หลักๆ คือ Riverside Eatery Urban Oasis Art and Culture Market ซึ่งได้ใช้กลุ่มอาคารพาณิชย์ที่มีอยู่เดิมมาปรับปรุงใหม่ รวมทั้งสร้างอาคารบางส่วนเพิ่มขึ้น เพื่อให้กลายเป็น Riverside Walk ค่ะ มาต่อกันอีกที่หนึ่งค่ะกับสถานที่ท่องเที่ยวในย่านตลาดดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ และมีชื่อเสียงไปทั่วโลก ซึ่งเรียกติดปากกันในชื่อปากคลองตลาดนั่นเองค่ะ โดยสถานที่ที่เราจะมาแนะนำกันคือยอดพิมาน River Walk นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ท่าเรือสาทรหรือสะพานตากสินกันบ้างค่ะ สถานที่ที่น่าสนใจในบริเวณนี้คือเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์ค่ะ สถานที่ใกล้ท่าราชวงศ์ที่จะแนะนำกันในวันนี้คือเยาวราชค่ะ สถานที่ที่ได้รับการขนานนามให้เป็นไชน่าทาวน์แห่งกรุงเทพมหานคร